สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็ผ่านมาเจอยูกะจังนะครับ เห็นว่ายูกะจังเป็นเพื่อนกับ KI เป็นเพื่อนกับโอตาคุ KI วันนี้หนูก็เป็นน้องโอตาคุ KI นะครับ ก็ มา อยู่กับยูกะจัง ไม่รู้จะไปทำอะไรกับยูกะจังเป็นฝาแฝดกันด้วย แต่อย่างหนูไม่มีปีกนะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้ดวงดีถึงจะได้ปีกกาชาเลย ไงล่ะ ตอนนี้อย่างหนูก็จะให้ของยูกะจังเนาะเพื่อที่จะทำเฟสต่อ ไหนๆก็ผ่านมาแล้วอันเนาะเดี๋ยวเอาไปเลยยูกะจัง ไหนๆหนูก็ผ่านมานะคะ ก็วันนี้ก็ให้เป็นสิทธิพิเศษเลยสำหรับ พี่เกมเนาะไหนๆก็เป็น ไหนๆก็ รู้จัก โอตาคุ KI วันนี้ก็รู้จักพี่ของหนู วันนี้หนูก็มาแทนพี่เนาะ เอาไปเลยเกม วันนี้ให้นะยูกะจัง ไหนๆก็เป็นเพื่อน ของ โอตาคุ KI โอเคยอมรับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหนกันดีค่อยว่ากันอีกทีเนาะแล้วก็มีคนแอดมาจนได้เลย เดี๋ยวเราไปทักทายกับ อีกบุคคลหนึ่งกันเลย อุ๊ย รู้สึกว่าจะมีท่าน stream อยู่แถวนี้ด้วยแหละ ท่าน stream คะ ไม่ทราบว่าท่าน stream มาทำอะไรแถวนี้เหรอคะ โอ้โหไม่รู้เลย ข้าก็มา
กินเตี๋ยว
หาตาม KS Channel ไง ไม่รู้ว่า KS Channel เนี่ยไปไหน อ๋อ พี่เหรอคะ พี่ไม่ค่อยว่างเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวหนูมานะ เพราะหนูต้องไปทำธุระอะไรอีกเยอะแยะเลยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันที่บอสแล้วอย่า ขอ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KH Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ชัดเนาะ วันนี้ก็จะพามาตีบอสนะครับ มา drop หมวกคาดัสนะครับ หมวกสีฟ้าเป็นหมวกผีจีนนะครับ มา drop ให้เกม Channel นะครับ เนาะ ก็ตกหรือไม่ตกตอนนี้เราจะ drop กันแบบยาวๆเลยเนาะ นะครับ และใคร อยากจะให้มา drop อะไรก็ คอมเมนต์ข้างล่างเนาะแล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็พยายามที่จะหาคลิป มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไอเตอร์ไอ ปลาบินบินใครอยากรู้ว่า drop อะไรก็ ติดตามชมผลงานคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้า
คลิปหน้านะ
ตอนนี้เดี๋ยวรอเกม Channel ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตีกันเนาะ เอาแล้วครับ เราก็อยู่กับบอสแล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าไปเลย เกมเข้าไปรอแล้วนี่หว่า โอเค ไปต่อสู้กับมันกันเลย วันนี้ก็บอสตัวนี้ก็เป็นบอสดั้งเดิมเนาะ เป็นบอสดั้งเดิม หลายหลายคนก็รู้จักนะครับ ก็ ดอกหมวกคาดัสเนาะ หมวกสีฟ้า ก็ตกยากอยู่เหมือนกันนะ หมวกที่บอสอยู่ใส่อยู่เนี่ย นะครับ ตอนเกมชแนลก็เฝ้ารอ ฮิวได้ป่ะ ฮิวได้ฮิว ฮิวไม่ได้ไม่ต้องฮิว
ฮิวไม่ได้
คอยอยู่ห่างๆ โอเค เดี๋ยว ทำการใช้วิธีใ
จะซื้อซ้ำมาไหมอะ
ช้นินแยกล่าง ใช้นินแยกล่างก่อนเลย แล้วก็ตี ชิบหายแล้ว
ไปแต่แว่น
เสื้อคลุมเรืองแสงเป็นเศษขยะเอาทิ้งไป ผมไม่เอาครับ
เลือดเหลือหนึ่ง
ผมไม่เอาครับ ผมไม่เอาครับ เสื้อคลุมเรืองแสง โอเคครับ สำหรับบอสนี้ก็คือสรุปเลยว่า ตกไหมครับ ยังไม่ตกนะครับ สำหรับตัวแรกที่เราตีในวันนี้นะครับ เราก็จะตีกันอีกประมาณ 2-3 ตัว แล้วเดี๋ยวหนูต้องไปช่วยน้องสาวอีก ต้องไปช่วย ตีบอส ไปช่วยดรอปหมวกคานัทอีก โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยที่เมืองวิโบ มาแล้วค่ะ น้องสาว สรุปว่าตีบอสไปกี่ตัวแล้ว
10 ตัว
สรุปว่า อ้าว ยูกิจัง ยูกะจัง แล้ว เคไอน้องสาวของเราไปไหนล่ะ อ๋อ พอดีว่าเขาไป ทำธุระ อ๋อ เราไม่เป็นไร นั้นเดี๋ยวเรามาตีกันเลย มา เข้ามาตีกันเลย โอเคครับ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวมาตีเนาะ ใช้ตัวนี้มาตีแทน นะครับ เนื่องจากว่าตัวนินจา ที่เป็นน้องสาวของตัว โอโตคุ เคไอ
ซ้อมไหม
เราจะใช้ตัวนี้มาตีแทนเนาะ
ไม่เห็นชัดอีกเกิดอีกสักซองแค่นี้เห็นแล้ว กี่บาทเนี่ย 2 บาท แพง เกลือต้มมาเลยเกลือเก็บเกลือมาเอง ไม่เค็มหรอ ไม่ เฮ้ย เกือบปีนึงยังไม่ได้ ใส่ซองนะคะ ยังเก็บซองนะคะ
หนูใส่10 บาท
ใส่นะคะ ไม่เก็บนะ ใช่ใช่ นั่นเหรอ ใส่มา แม่นี่มันบอกงั้นมันเท่าไหร่
ไม่ดรอปไม่ดรอป
ว้า drop ไหมครับ ไม่ drop เลยครับ แล้วก็เราก็ตีกันต่อไปเรื่อยๆ
ไอ้หมวกไอ้นี่มันคุ้นๆเว้ย
เนาะแต่สำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะแต่ค่ำคืนนี้เดี๋ยวจะตี drop ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนละกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะมา drop หมวกคารัสนะครับ ที่เป็นหมวกสีฟ้าก็สามารถมา drop ได้นะครับ
เก็บที่ปนเมื่อคืนนี่
บ๊ายบาย
ไม่ในปั๊มเกตัดยางแต่ไม่หอนเท่าไหร่
โอเคครับสวัสดีค่ะวันนี้มโนนานๆทีจะมาอยู่กับเขาเอ้ยเอ้ย มาเจอสตรีมเอ้ย สวัสดีสวัสดีครับสตรีมทำอะไรเหรอคะ สตรีมเห็นน้องสาวไหม อ๋อเห็น เคไอใช่ไหมที่เป็นน้องสาวของ รุ่นพี่โอตาคุเคไอใช่ไหม ใช่ใช่เห็นเหรอ อ๋อเห็นว่าจะไปตีบอสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่พอดีเขาโทรตามพี่มาพี่เลยมาช่วย สรุปว่ามันไม่ตก ก็เดี๋ยวจะลองตีเรื่อยๆ สตรีม สตรีมทำอะไรเหรอเนี่ย อ๋อนั่งเฉยๆนั่งลุกนั่งลุกอยู่ตรงเนี้ยนานๆแล้วเนี่ย มา อะไรก็เดี๋ยวเราก็จะไปก่อนนะ เออเดี๋ยวเราก็จะไปเหมือนกันเดี๋ยวเราก็ไป ตีโลอากับเกม Channel ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ